SLN Facts from Football วันนี้ขอเสนอ 6 เดือนที่พลิกผันของนิโคลัส แจ็กสัน ช่วงตลาดซัมเมอร์ปี 2023 หนึ่งในสโมสรที่มีข่าวซื้อขายมากที่สุดในเวลานี้คงหนีไม่พ้นสิงห์บลูเชลซีของทอดด์ โบลี่และกลุ่มเคเลคแคปิตอลโดยสโมสรมีการปล่อยผู้เล่นออกจากทีมไปหลายราย ในขณะที่ตลาดขาเข้าเพิ่งมีแค่ไม่กี่คนเท่านั้น ซึ่งในฤดูกาลที่แล้วทีมมีปัญหาในเรื่องของการจบสกอร์ทำให้พวกเขาตัดสินใจเซ็นคริสโตเอ็นกุนกูเข้ามาในตลาดรอบนี้ รวมไปถึงกองหน้าจากบียาร์เรอัลอย่างนิโคลัส แจ็กสันซึ่งเป็นคนที่เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของเขาในวันนี้ ต้องยอมรับเลยว่าก่อนหน้านี้ไม่กี่เดือนชีวิตของนิโคลัส แจ็กสันค่อนข้างพลิกผันพอสมควร มันเกิดเหตุอะไรขึ้นก่อนที่นักเตะจะมาชูเสื้อกับเชลซี เรื่องราวนี้เริ่มต้นในช่วงปี 2022 สโมสรบียาร์เรอัลในช่วงต้นฤดูกาลทีมมีอูไนเอเมรี่เป็นเฮดโค้ชคุมทีมอยู่ ก่อนที่ปลายเดือนตุลาคมจะเป็นกิเก้เซเตียนเข้ามาคุมทีมแทน โดยในช่วงของอูไนเอเมรี่นิโคลัส แจ็กสันในวัย 21 ปี ก็ได้โอกาสลงเล่นกับทีมอยู่พอสมควร ซึ่งในระหว่างที่แจ็กสันลงเล่นในยุคของอูไนเอเมรี่แม้ว่าผลงานในสนามจะค่อนข้างน่าพอใจ แต่ตัวเลขในการมีส่วนกับประตูถือว่าค่อนข้างน้อย ในยุคของอูไนแจ็กสันลงเล่นในลีกไป 11 นัดจำนวนนาทีลงเล่นคือ 705 นาทีทำไป 2 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ก่อนที่อูไนเอเมรี่จะโดนปลดจากตำแหน่ง และบิยาเรอัลก็ไปแต่งตั้งกีเก้เซเตียนเข้ามารับงานแทน หลังจากที่กีเก้เข้ามารับงานโค้ชดูเหมือนว่าโอกาสในการลงสนามของกองหน้าเซเนกัลรายนี้จะลดลง ช่วงปลายเดือนตุลาคมถึงสิ้นเดือนธันวาคม 4 นัดแรกที่กีเก้เข้ามาคุมทีมในลีกนิกส์แจ็กสันลงเล่นไปแค่ 3 นัด รวมนาทีลงเล่นเพียงแค่ 89 นาทีเท่านั้น แถมทำไม่ได้เลยแม้แต่ประตูเดียว ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ไม่น่าจดจำสำหรับนิโคลัส แจ็กสัน แต่จากผลงานภาพรวมในสนามก็ยังมีทีมในยุโรปให้ความสนใจในตัวเขาอยู่บ้าง โดยก่อนที่ตลาดเดือนมกราคมปี 2023 จะเปิดซื้อขายอย่างเป็นทางการ มี 2 สโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้แก่เซาแธมป์ตันและบอร์นมัธที่อยากได้ตัวเขาไปช่วยทีมหนีตกชั้น ซึ่งข่าวการย้ายทีมถือว่าค่อนข้างเข้มข้นมาก เนื่องจากสื่อตัวท็อปหลายสำนักต่างก็เล่นข่าวการย้ายทีมของนิโคลัส แจ็กสันกันอย่างยกใหญ่ และข่าวการย้ายทีมก็เริ่มเข้าใกล้ความเป็นจริงมากขึ้น เมื่อทัพเดอะเชอรี่ส์พร้อมยื่นข้อเสนอสูงถึง 20 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อแจ็กสันมาเสริมทีม หวังพาสโมสรรอดตกชั้นให้ได้ในช่วงครึ่งที่เหลือของฤดูกาล แต่ทว่าตัวนักเตะกลับเกิดปัญหาที่ในวงการฟุตบอลไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ นั่นคือปัญหาอาการบาดเจ็บ โดยนิโคลัส แจ็กสันบาดเจ็บที่สะโพกมาตั้งแต่วันที่ 7 มกราคมปี 2023 นั่นทำให้ดีลการย้ายไปร่วมทีมบอร์นมัธไม่เกิดขึ้นในตอนนั้น ซึ่งกว่าที่นักเตะจะกลับมามีชื่อลงเล่นฟุตบอลอีกครั้ง คือวันที่ 4 มีนาคม 2023 เท่ากับว่านิกส์ใช้เวลาพักรักษาตัวอาการบาดเจ็บสะโพกนานเกือบ 2 เดือน หลังจากที่นักเตะพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บแล้ว ช่วงแรกนักเตะยังคงถูก drop เป็นตัวสำรอง เพราะสภาพร่างกายยังไม่สมบูรณ์ จนมาถึงวันที่ 2 เมษายน นักเตะก็ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวสำรอง ในเกมที่พบกับเรอัลโซเซดัดและเขาสามารถทำประตูได้ด้วยในเกมนัดนั้น แต่ทว่าช่วงท้ายเกม นักเตะกลับโดน 2 ใบเหลือง กลายเป็นใบแดง ติดโทษแบนไปตามระเบียบ หลังพ้นโทษแบนตัวของนิโคลัสแจ็กสันก็เริ่มได้ลงเล่นมากขึ้น ประกอบกับผลงานในสนามของเขาก็เริ่มดีวันดีคืนทำให้กิเก้เซเตียนพอใจกับผลงานของนักเตะและให้เขาลงสนามต่อไปเรื่อยๆ และเมื่อเข้าสู่ 8 นัดสุดท้ายของศึกลาลิกาไม่รู้ว่านักเตะเกิดไปได้ของดีอะไรขึ้นมา จู่ๆนักเตะก็ผลงานดีขึ้นอย่างน่าตกใจ โดย 8 นัดสุดท้ายในลีก เขาได้ลงเล่นเป็นตัวจริงทุกนัด และเขาก็ตอบแทนความไว้ใจได้เป็นอย่างดี โดยการทำไปถึง 9 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ทำให้ชื่อของเขาเริ่มถูกพูดถึงเป็นวงกว้างมากขึ้น และเริ่มมีหลายทีมจับจ้องมากยิ่งขึ้น เมื่อฤดูกาลล่าสุดผ่านพ้นไป ช่วงตลาดซัมเมอร์ปี 2023 ก็เริ่มขึ้น โดยในช่วงแรกแจ็คสันยังไม่ค่อยมีข่าวการย้ายทีมจากสื่อที่น่าเชื่อถือมากนัก แต่พอเวลาผ่านไปก็เริ่มมีทีมที่อยากได้ตัวเขาอย่างจริงจัง ซึ่งได้แก่สโมสรเชลซี เนื่องจากในเวลานั้นทัพสิงห์บลูกำลังมองหากองหน้าราคาไม่แพง ให้เข้ามาช่วยเรื่องทำประตูให้กับทีมในซีซั่นใหม่ หลังพวกเขาต้องพบเจอกับฤดูกาลที่ย่ำแย่ ซึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมมีผลงานที่ไม่ดีในปีนั้น คือเรื่องของการจบสกอร์ เป็นผลมาจากการที่ตัวรุกหลายคนของเชลซีต่างพากันฟอร์มตกไปพร้อมกัน บวกกับอาการบาดเจ็บ วันเวลาผ่านไปดีลการย้ายทีมของนิโคลัสแจ็กสันกับเชลซีก็เริ่มเข้าเค้าเป็นจริงมากขึ้น เนื่องจากใจนักเตะอยากย้ายมาเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์บวกกับเชลซีไม่มีสโมสรคู่แข่งเข้ามาร่วมวงแย่งตัวนักเตะด้วยทำให้เหลือแค่เรื่องของการเจรจากันระหว่างเชลซีกับบียาร์เรอัลเท่านั้น ซึ่งในตอนนั้นนักเตะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 34 ล้านยูโร แต่เชลซีมีแผนการพิเศษที่พวกเขาได้เตรียมเอาไว้แล้ว และแล้วดีลการย้ายทีมก็มาได้ข้อสรุปในช่วงปลายเดือนมิถุนายนปี 2023 ทุกสื่อหลายสำนักรายงานตรงกันว่านิโคลัสแจ็กสันกองหน้าเซเนกัลเชื้อสายแกมเบียเตรียมย้ายมาอยู่กับเชลซีในซัมเมอร์นี้ หลังจากนั้นไม่กี่วันนักเตะก็เดินทางมาตรวจร่างกาย ก่อนจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ โดยค่าตัวในการย้ายทีมครั้งนี้คือ 37 ล้านยูโร เป็นการจ่ายแพงกว่าค่าฉีกสัญญา 3 ล้านยูโร เพื่อที่จะให้เชลซีสามารถผ่อนจ่ายได้ และนำงบที่เหลือไปเสริมทัพในตำแหน่งอื่นต่อไป ส่วนสัญญาที่แจ็คสันเซ็นกับเชลซีนั้น ต้องขอบอกเลยว่าโคตระยาว เพราะเซ็นกันถึง 8 ปีถึงปี 31 จากเหตุการณ์ดังกล่าวต้องขอบอกเอาไว้เลยว่า ช่วงเวลาเป็นสิ่งที่คาดเดาอะไรไม่ได้ ในปัจจุบันอาจจะแย่ แต่ไม่แน่ในอนาคตอาจจะดีขึ้นแบบผิดหูผิดตา ดังเช่นกรณีของนิโคลัส แจ็คสันที่ในช่วง 6 เดือนก่อนหน้านี้ ตัวเขาเกือบต้องไปหนีตกชั้นกับบอร์นมัธแล้ว แต่ด้วยอาการบาดเจ็บทำให้ดีลไม่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม หลังจบฤดูกาลนักเตะก็ได้มาเจอกับโอกาส และข้อเสนอจากสโมสรที่ดีกว่าเดิม นั่นคือเชลซี ซึ่งแฟนบอลเชลซีต้องมารอเชียร์กันว่านิโคลัส แจ็คสันจะมีผลงานเป็นอย่างไรในสีเสื้อของเชลซี ถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์ กดไลค์ กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ และตอนนี้มีฟีเจอร์ให้ส่งดาวและ Super Thanks เรียบร้อยแล้ว สามารถ support ทางตรงเข้ามาได้เลยครับ และรายการ SLN Facts from Football ครั้งหน้าจะมาพูดถึงเรื่องอะไร รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่หนึ่ง SLN ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ